สวัสดีครับวันนี้เป็นงานโซลราเซลล์ครับผมวันนี้ขึ้นแผงซล่าเซลล์ของถุงนะครับผมเสร็จนี้ทั้งหมดเจ็ดแผงนะครับผมะวางอยู่ด้านหน้าสามแผงนะครับด้านหน้าสี่แผงครับด้านหลังก็จะวางทั้งหมดสามแผงนะครับวันนี้โครงสร้างใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะครับบนได้วนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ตัวแสงนะครับเราจะขึ้นไว้บนหลังคานะครับเป็นถานฐา,านล่ากตรงนี้ยังเดือเชื่อมตัวฐานแป้นนะครับตัวฐานเขได้วนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตมใช้ปั๊มสองตัวนะครับผมปั๊มสมอัสองตัว